อันยังค่ะทุกคน วันนี้ว่าจะพาทุกคนไปเรียนเลคเชอร์กันนะคะทุกคน เดี๋ยวก่อนไปเนี่ยว่าขอไปกินข้าวก่อนนะ นี่ค่ะทุกคนวันนี้เรากินเป็นข้าวไก่ตุ๋น ไปเดี๋ยวไปกินกันละ นี่ค่ะทุกคนเรามากินชาเขียวร้านนี้ทุกวันเลย เดี๋ยวเราไปซื้อชาเขียวแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไป เรียนเลคเชอร์กัน เห็นเราเปล่า <laughs> นี่เราจะบอกว่าเราอ่ะพูดไม่ค่อยชัดหรือพูดน้อยเพราะว่าเราไอ้นี่เว้ย ทำฟันแล้วปากมันฉีก <gasps> ก็ ถ้าพูดน้อยก็นั่นแหละปากฉีกก็เลยไม่อยากพูด โอ้แต่เจ็บมากเลยนะตอนพูดอ่ะ นี่ค่ะได้ชาเขียวมาแล้ว ชาเขียวเติมพลังให้วันนี้ <laughs> นี่ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ในห้องแล้วเนาะ เดี๋ยว วันนี้เป็นเลคเชอร์เราจะเรียนออนไลน์เนาะ แต่ถ้าเป็นแลบเราจะเรียน onsite เรา โหลด อืม PowerPoint ออกก่อน ยังเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง โหลดอยู่ ยังโหลดอยู่ ยังคงโหลดต่อไป นี่ค่ะทุกคนตอนนี้ PowerPoint เราก็โหลดเสร็จแล้วนะคะทุกคน มีทั้งหมด สามสิบเอ็ด หน้าด้วยกันนะคะทุกคน เป็นเรื่อง Polio เนาะ ไปเดี๋ยวเราไปเรียนกัน
Fill them, right? นะคะ polyols. So what minute is already set to be the soft wax นะคะ บางอันมันก็ สิบ นาทีมันก็เสร็จแล้ว บางอันนะคะ ครึ่งชั่วโมงกว่าจะแข็ง นะคะ Some of them
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Cosmetic Law Lecture ในครั้งนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ skip ไปเป็น Cosmetic Lab ของวันพรุ่งนี้เลยนะคะทุกคน ไปเลย อันยองค่ะทุกคน วันนี้คือวันที่ว่าจะต้องไป Lab Cosmetic Law นะคะทุกคน แต่ว่าไปไม่ได้เพราะว่าเมมีความเสี่ยงสูงเนาะ ก็เดี๋ยวเขาจะมี makeup class ให้เรานะคะทุกคน แต่เดี๋ยวเพื่อนจะส่งวิดีโอมาให้ ก็อาจจะคงให้เพื่อนๆดูนิดๆหน่อยๆเนาะ ไป อันยองค่ะทุกคน วันนี้วาก็จะพาทุกคนไปกาดนัดนะคะทุกคน ซึ่งเป็นกาดในมหาลัยแม่ฟ้าหลวง มีทั้งคอนเสิร์ต อาหารของกิน แล้วก็เสื้อผ้ามากมายเลยค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน บ๊ายบาย นี่ค่ะทุกคน เราก็ออกมาจากหอแล้ว เดี๋ยว คือกาดนัดมันอยู่ใกล้หอลำดวนมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดินไปอีกนิดหน่อย ไปเจอกันที่กาดดีกว่า นี่ค่ะทุกคนเรามาถึงแล้ว เห็นคอนเสิร์ตไหม ไม่เห็นหรอกเพราะว่าต้นไม้มันบัง <laughs> เราเข้ามาแล้ว คนเยอะมาก คนเยอะค่ะ นี่เว้ยทุกคนตรงนี้มันเป็นคอนเสิร์ตเว้ย แต่เราไม่ได้ไปเพราะว่าเราไม่ ไม่ได้ลงชื่อไว้ค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราก็เข้ามาข้างในแล้ว คือรอนานมากเลย รอนานมาก ก็คือของในกาดคือเยอะมากเวอร์ แต่เราจะไปหาเสื้อผ้ากันนะ เพราะเราจะซื้อเสื้อผ้า ของกินก็เยอะนะเธอ นี่ของระยิบระยับมากมาย เสื้อผ้าก็โปรเลิศนะ แต่ตรงนี้ก็คือ โซนนั่งกินนะคะ ก็คือสวยงาม เอานมสตรอเบอรี่สามขวดก็ได้ค่ะ
นมสตอใช่ไหมฮะ นมเป็นทางนี้
ค่ะ
ถ้านมทางนี้ อันนี้โยเกิร์ตค่ะ
อ๋อ เอานมสตรอเบอรี่อะค่ะ
นมเนาะสามนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ไปค่ะทุกคนเราจะออกไปแล้วเราได้นมมา ไป เราออกไปกันดีกว่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ Vlog Study with me ในวันนี้นะคะทุกคน หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้วาด้วยนะคะทุกคน ก็ก่อนจากกันนะคะทุกคน ในไฮไลท์ ไอ จี ของวาจะรวบรวม Lab Cosmetic ของวาไว้นะคะทุกคน ก็คือแบบสัปดาห์ไหนที่วาเรียน Lab Cosmetic อะไรเดี๋ยววาจะอัปเดตไปในนี้นะคะทุกคน ก็ไปละ บ๊ายบาย